ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดตระกูลหยวนอันธพาลทั้งบ้าน หยวนชิงหลิงไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยแต่หากติดโรคมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้งั้นเป็นฝีมือคนหรือเป็นความบังเอิญ ในใจหยวนชิงหลิงหนักอึ้งหากเป็นฝีมือคนเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนก็มีเพียงอ๋องอานที่กล้าทำถึงขนาดนี้ทุกการเคลื่อนไหวทุกการกระทำของอ๋องจี้ไม่สามารถปิดบังพระชายาอ๋องจี้บวกกับต่อมาอ๋องจี้ถูกคุมขังดังนั้นไม่ใช่เขาแน่ แต่แผนการโหดเหี้ยมขนาดนี้ไม่ได้มีความแน่นอนเลยสักนิดหากเป็นฝีมืออ๋องอานจริงงั้นแสดงว่าเขาแทบได้เหวี่ยงแหครอบคลุมไปทั่วจวนอ๋องฉู่แล้วนอกจากนี้แล้วไม่แน่ว่าอาจจะมีเรื่องอย่างอื่น ดังนั้นหยวนชิงหลิงเชื่อมั่นว่าไม่รู้แม่นมสี่ไปติดโรคมาจากไหนถือเสียว่าโชคร้าย ไม่อยู่เหวินเฮากลับไม่คิดเช่นนี้ หากติดโรคเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเจ้าสี่น่าสงสัยที่สุดเพราะโรคเรื้อนไม่ว่าจะเป็นโรงหมอหุ้ยหมิงหรือโรงหมอที่อื่นหากเมื่อพบคนติดโรคแล้วต่างก็จะต้องรายงานผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อนแทบจะไม่สามารถได้เดินเหินอยู่บนท้องถนนยิ่งยากที่จะสัมผัสถึงแม่นมสี่นอกเสียจากมีคนตั้งใจวางแผน และไม่กี่เดือนก่อน ตอนที่เจ้าสามท้องแฝดสามถูกเลื่องลือออกไปแม่นมสี่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าแม่นมในจวนนอกจากทางหยางแล้วนางแทบจะยุ่งทุกเรื่องผู้คนภายในจวนต่างก็ต้องสัมผัสถึงนางโดยเฉพาะเด็กๆจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของนาง แผนการเช่นนี้ไม่ใช่เจ้าสี่ก็เป็นการพุ่งความตั้งใจมาที่แฝดสาม ตอนนี้ถึงแม้จะทำให้เขาได้ไปอยู่ที่กองทัพทางใต้แล้วแต่กับดักที่เขาวางไว้ในก่อนหน้านี้ยังจะมีอะไรอีกกี่อย่างใครก็ไม่รู้ ทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างก็ครุ่นคิดเองอยู่สักพักหยวนชิงหลิงค่อยคิดขึ้นมาได้เรื่องที่หมันเอ๋อทำร้ายนางจูใหญ่จึงได้บอกอยู่เหวินเฮาว่าอาซี่ถูกกรมการพระนครพาตัวไปแล้ว ก็พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่างั้นก็เป็นโอกาสที่ดีผู้ช่วยเจ้ากรมเป็นไส้ศึกคนที่อ๋องอานวางไว้ในกรมการพระนครไม่กำจัดคนนี้กรมการพระนคร ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของอ๋องอานข้าจะออกไปก่อนสั่งคนไปบอกอาซี่ประโยคหนึ่ง แล้วก็ไปบอกทางด้านตระกูลหยวนให้ฮูหยินใหญ่เดือดร้อนให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เดือดร้อนจนจูกัวกงไม่สามารถที่จะไม่มายุ่งกับเรื่องนี้คนเฒ่าดื้อรั้นคนนี้ไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นแต่กลัวฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนอย่างมาก เรื่องนี้เราอยู่เหนือกว่า หยวนชิงหลิงรีบพูดขึ้นว่าอย่าให้อาซี่ต้องทุกข์ทรมานก็พอ วางใจไม่เป็นไรอยู่เหวินเฮาพูดไปด้วยหันตัวแล้วก็เดินออกไป และพูดว่าอาซี่ถูกผู้ช่วยเจ้ากรมพาตัวไปที่กรมการพระนครที่ทำการปกครองต้องนำตัวไปขังไว้ในคุกก่อนสั่งคนไปแจ้งนางจูใหญ่นางจูใหญ่ฝากความมาบอกว่าต้องการให้นางตาย บีบบังคับให้นางยอมรับผิดอาซี่ไม่ยอมรับผิดอยู่แล้วไม่เคยลงมือทำร้ายตอนที่ออกมาจากจวนกัวกงก็ได้กลับไปพร้อมกับหยวนชิงหลิงแล้วเรื่องนี้คนเฝ้าประตูจวนกัวกง แต่ทางด้านคนเฝ้าประตูนางจูใหญ่ได้คุยกันไว้ก่อนแล้วนางก็คิดไม่ถึงว่าคนที่ผู้ช่วยเจ้ากรมจับตัวมาจะเป็นอาซี่นึกว่าคนที่จับมาคือหมันเอ๋อคนที่ลงมือทำร้าย ด้วยเหตุนี้คำถามเริ่มแรกล้วนเป็นความเท็จอาซี่ไม่ยอมรับก็กำลังจะใช้วิธีการลงโทษทรมาน ด้วยนิสัยของอาซี่จะยอมถูกสมานเสียที่ไหนจึงเดือดร้อนอยู่ในห้องโถงอย่างรุนแรงบอกว่ากรมการพระนครจะใช้การทำมารเพื่อให้ยอมจำนนแต่เมื่อเดือดร้อนไปสักพักแล้วอาซี่ก็ยังถูกโบยไปแล้วสองครั้ง ตอนที่ถูกโบยตระกูลหยวนฮูหยินใหญ่พาหญิงทั้งหมดในตระกูลหยวนมาถึงกรมการพระนคร และก็เป็นการบุกเข้าไปทันที เมื่อเข้าไปในห้องโถงแล้วเห็นอาซี่กำลังถูกกดลงบนม้านั่งเพื่อถูกโบยมือข้างหนึ่งของฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนเข้าไปแย่งเอาไม้ใช้โบยมาจากเจ้าหน้าที่แย่งไม้กระดานมาแล้วก็เดินขึ้นไปบนห้องโถงใช้ไม้กระดานตีบนโต๊ะอย่างแรงด้วยแรงที่ตีไม้กระดานหักเป็นสองท่อนในทันทีขี้เลื่อยบินออกไปทำให้ผู้ช่วยเจ้ากรมตกตะลึงจนแทบล้มลง ผู้ช่วยเจ้ากรมพูดขึ้นอย่างมึนงงว่าฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนนี่ท่าน สีหน้าฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนโกรธจัดเหลือกตากลมโตอย่างโกรธจัดเหมือนแทบที่จะสับผู้ช่วยเจ้ากรมแล้วก็กลืนกินพร้อมพูดขึ้นว่าอาซี่ข้ากระทำอะไรผิดหรือวันนี้หากไม่แจ้งแถลงออกมาอย่างชัดเจน ข้าก็จะหิ้วเจ้าเข้าวังไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ก็ได้ยินอาซี่ร้องห่มร้องไห้พร้อมพูดขึ้นว่าท่านย่าทำไมท่านถึงเพิ่งมาร้านเกือบจะถูกโบยจนตายแล้วข้าตกใจหมดเลย คนในที่ทำการปกครองนี้ทำไมถึงได้ดุร้ายยิ่งกว่าโจรบุกไปที่จวนอ๋องชูบอกว่าข้าทำร้ายฮูหยินของแม่ทัพใหญ่ตีคนนั้นข้าบอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่เชื่อจับข้ามารับโทษอย่างไม่มีเหตุผลข้าไม่ยอมรับก็จะโบยให้ยอมจำนนหากท่านมาช้ากว่านี้ ผู้ช่วยเจ้ากรมลุกขึ้นมานั่งสั่นเทาสักพักแล้วก็ล้มกลับไปยังบนเก้าอี้ลูกตาแทบกระเด็นออกมา นางเป็นถึงหลานสาวของฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนหรือ เป็นไปได้อย่างไรฮูหยินของแม่ทัพใหญ่บอกว่าเป็นแค่สาวใช้คนหนึ่งไม่ใช่หรือ ก็รีบผลักความรับผิดชอบพูดขึ้นว่าฮูหยินใหญ่เป็นฮูหยินของแม่ทัพใหญ่มาแจ้งความว่าถูกหลานสาวของท่านทำร้ายจนศีรษะแตกคดีทำร้ายร่างกายหนักขนาดนี้ข้าต้องสอบปากคำอย่างเข้มงวด ยกฝ่ามือตบลงไปบนโต๊ะศาล สั่นสะเทือนจนสิ่งของร่วงตกหล่นลงมาพร้อมพูดขึ้นอย่างโมโหว่านี่เจ้ากำลังสอบปากคำคดีหรือนี่เจ้ากำลังทรมานให้ยอมจำนนคนเพิ่งถูกพาตัวมาถึงไม่นาน เจ้าก็โบยแล้ว ฮูหยินใหญ่เพิ่งพูดจบฮูหยินคนอื่นๆของตระกูลหยวนต่างก็ขยับเดินมาข้างหน้าทุกคำพูดทุกประโยคที่ถามเขาล้วนแฝงไปด้วยการประณาม แค่ขู่เท่านั้นเป็นการทรมานอย่างหนึ่ง ไม่เป็นวิธีสอบปากคำอย่างหนึ่งไม่ได้ตีจริงผู้ช่วยเจ้ากรมเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็ตื่นตระหนกตกใจแล้วพวกตระกูลหยวนทั้งตระกูลต่างก็เป็นแม่เสืออันธพาลนักเลงหัวไม้เรื่องในวันนี้ต่อให้เป็นการจับตัวมาผิดจริง อาซี่ร้องให้เช็ดน้ำตาพร้อมพูดขึ้นว่ายังพูดว่าไม่ได้ตีจริงกระดูกแทบหักแล้วท่านย่าท่านต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานหลานถูกใส่ร้ายพวกเขาต้องการที่จะรังแกพระชายารัชทายาทแต่ก็ไม่กล้ารังแกพระชายารัชทายาทจึงพาหลานมาระบายความแค้นเขาเข้าข้างช่วยเหลือฮูหยินตราตั้งชั้นรองคนนั้น ตอนที่อยู่จวนกัวกง นางก็พูดแล้วว่าจะทำให้ข้าตาย ฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนตะคอกพูดขึ้นว่าเจ้าขี้หมูหลายปีมานี้ข้าทักทายเจ้าน้อยไปใช่ไหมเจ้าถึงได้กล้าแทงแก้วตาดวงใจของข้าไปไปจวนจูกัวกงวันนี้ข้าจะต้องได้ความเป็นธรรม ผู้ช่วยเจ้ากรมค่อยโล่งออกกลับเห็นฮูหยินใหญ่กว่าสายตาหันมามองอย่างเย็นชาพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้ากับตีเว่ยหมิงให้การปกป้องกันไม่แยกแยะถูกผิดไม่แยกแยะขาวดำเป็นที่ทำปกครองกระทำเรื่องน่าละอายต่อศาลราชสำนักข้าก็ไม่ยอมปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่เจ้ารอก่อนเถอะ พูดเสร็จสั่งคนประคองอาซี่ โบกมือพร้อมพูดขึ้นว่าไปไปจวนจูกัวกง ทางนั้นเพราะนางจูใหญ่ได้รับบาดเจ็บตรงศีรษะจึงกลับมารักษาตัวในจวนจูกัวกง นางได้ติดต่อกับทางด้านกรมการพระนครแล้วตอนนี้กรมการพระนครเกายุ่นก็เป็นคนของอ๋องอานจะต้องช่วยนางล้างแค่นี้แน่ถือเป็นการตบหน้าพระชายารัชทายาทหนึ่งฉากนางจะได้ไม่ต้องอวดดีอีก นางจะไปรู้ได้อย่างไรว่ากรมการพระนครเกายุ่นกลับจับตัวคนมาผิดอย่างมั่วๆยิ่งคิดไม่ถึงว่าทางด้านตระกูลหยวนได้รับการดูแลจากอยู่เหวินเฮามาเดือดร้อนกันจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ดังนั้นในขณะที่กำลังชื่นนอกชื่นใจก็ได้ยินเสียงทุบตีสิ่งของด้านนอกดังขึ้นจากนั้นก็ตามด้วยเสียงโกรธเคืองของหญิงเฒ่าพูดขึ้นด้วยเสียงน่าเกรงขามว่าพวกขี้หมูไสหัวออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ห้าร้อยสามสิบแปดล้วนรังแกคน ทั่วทั้งเมืองหลวงผู้หญิงที่กล้าทำตามอำเภอใจไม่เกรงกลัวใครกล้าเรียกชื่อจูกัวกงว่าเป็นขี้หมูมีเพียงคนเดียวคือท่านย่าตระกูลหยวน ตระกูลหยวนฮูหยินใหญ่อายุน้อยกว่าจูกัวกงแต่ตอนนั้นพ่อสามีของฮูหยินใหญ่ตระกูลยบันเป็นคนอบรมสั่งสอนจูกัวกงเดิมตระกูลจูเป็นตระกูลแม่ทัพ แต่ต่อมาไม่มีใครได้เรื่องไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากหยวนกงจูกัวกงก็ไม่สามารถมีความเจริญก้าวในหน้าที่การงานจนได้รับแต่งตั้งเป็นกัวกง จูกัวกงกับฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนร่วมกันต่อสู้ในสนามรบหลายครั้งฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนก็เคยช่วยชีวิตจูกัวกงไว้ครั้งหนึ่งและเพื่อช่วยชีวิตเขาฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนเกือบเอาชีวิตไม่รอด นี่ก็ไม่สำคัญยังไงก็อยู่ในสนามรบไม่ใช่เจ้าช่วยข้าก็เป็นข้าที่ช่วยเจ้าเดิมก็ไม่มีอะไรควรพูดถึงแต่เพราะตอนนั้นจูฮูหยินของกัวกงคลอดลูกอยากเกือบเสียชีวิตทั้งสองคนเป็นฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนที่เชิญเซียนโลมาได้ภายใต้สถานการณ์ที่คับขันถึงสามารถช่วยชีวิตจูฮูหยินของกัวกงกับนางจูใหญ่ไว้ได้ หลังจากที่ติดหนี้บุญคุณมากขนาดนี้แล้วจูกัวกงกลับกระทำเรื่องเลอะเลือนอย่างหนึ่งนั่นก็คือตอนนั้นเคยมีการสู้รบพ่ายแพ้เซียวเหยากงกับฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนร่วมออกรบด้วยหลังจากพ่ายแพ้มีคนเขียนฎีกาขึ้นทูลว่าเกิดจากพวกเขาโลภบวกกับเหล่าทหารรักตัวกลัวตายจูกัวกงออกความเห็นด้วยฮ่องเต้สั่งลงโทษลงมาเงินบำนาญของทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ถูกลดลงครึ่งหนึ่ง หญิงใหญ่ตระกูลหยวนโกรธจัดมากถือขวานภูเขามาหนึ่งเล่มฟาดฟันไปทั่วจวนกัวกงด่าว่าเป็นเพราะความคับข้องใจส่วนตัวระหว่างเขากับเซียวเหยากงทำให้พวกทหารต้องงอเดือดร้อนจูกัวกงรู้ตัวว่าตนผิดปล่อยให้ฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนระบายความโกรธตามอำเภอใจถึงแม้ต่อมาจะดีกันแล้วแต่ยังไงจูกัวกงก็กระทำเรื่องที่ผิดไปแล้วหลายปีมานี้ทั้งยำเกรงและหวาดกลัวฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนไม่ว่าจะมีเหตุผลหรือไม่ล้วนไม่สามารถที่จะแข็งข้อขึ้นมาได้ ฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนมาถามหาความผิดถึงที่บ่าวใช้มารายงานเขาเขาหดลงก่อนเป็นอันดับแรกหลังจากปรากฏท่าทีหวาดกลัวสยองขวัญแล้วก็ไม่กล้าเสียเวลา ไม่มีใครกล้าเข้ามาถามว่าเรื่องอะไรเพราะนางจูใหญ่ได้รับบาดเจ็บพักผ่อนอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นจึงรู้ว่ามีคนตระกูลหยวนมา เห็นสีหน้าโกรธโมโหของตระกูลหยวนแต่ละคนสีหน้าคนนำฮูหยินใหญ่ยิ่งเคร่งขรึมตรงกลางก็มองเห็นหญิงสาวที่มากับพระชายารัชทายาทในวันนี้ถูกคนประคองไว้ก็รู้แล้วว่าจะต้องเป็นเรื่องของหญิงสาวคนนี้แน่คิดว่าคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกับนางจูใหญ่ในวันนี้แน่ เดินหน้าไปยกมือพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินใหญ่ให้เกียรติมาถึงที่ ยินดีต้อนรับ ฮูหยินใหญ่พูดดักเขาอย่างหยาบคายพร้อมพูดขึ้นอย่างโมโหว่าต้อนรับเฮียอะไรข้าไม่มาหลานสาวของข้าคงถูกโบยจนตายไปแล้วให้การต้อนรับจริงชีวิตของนางไม่ตายอยู่ในกำมือของโจรกัวกงพวกเจ้าหรือ จูกัวกงขมวดคิ้วรู้สึกว่าฮูหยินใหญ่เอะเดือดร้อนขนาดนี้ดูเหมือนจะเกินไปแล้วจึงพูดขึ้นว่าฮูหยินใหญ่พูดเช่นนี้ก็ไม่ถูก วันนี้พวกเขาแค่กระทบกระทั่งกันทางวาจาเพียงไม่กี่ประโยคเท่านั้นเองเป็นเรื่องเข้าใจผิดต่อมาก็ได้อธิบายกันชัดเจนแล้ว ข้าก็ได้ตำหนิสั่งสอนนางจูแล้วท่านไม่จำเป็นต้องเอะอะเดือดร้อนถึงขนาดนี้ ฮูหยินใหญ่ตระกูลหยวนได้ยินเช่นนี้ก็โกรธจนแทบกระอักเลือดเส้นเลือดบนหน้าผากนูนเขียวขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่ากระทบกระทั่งกันทางวาจาเข้าใจผิดแค่ความเข้าใจผิดก็สามารถสั่งให้กรมการรณครไปจับตัวคนมาจากจวนอ๋องฉู่พาหลานสาวของข้าไปลงโทษทรมานตระกูลจูของเจ้ามีอำนาจค้ำฟ้าหรือ เมืองหลวงอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ให้เจ้าสามารถแก้แค้นได้ตามใจหรือหลายสิบปีแล้วสันดานเจ้ายังไม่เปลี่ยนอาศัยกฎหมายระบายความแค้นส่วนตัวเล็กน้อย เรียกลูกสาวของเจ้าออกมาข้าจะดูสิ เป็นอาซี่ของข้าทำร้ายนางจริงหรือเปล่า เดิมจูกัวกงแอบซ่อนความโกรธไว้ไม่กล้าระบายออกมาตอนนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้วก็มึนงงพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินใหญ่ท่านพูดว่าอะไรใครแก้แค้นใครลงโทษทรมานอะไรท่านพูดมาให้ชัดเจนสิที่ท่านพูดไม่ใช่เรื่องที่วันนี้นางจูเข้าใจผิดแล้วทะเลาะมีปากเสียงกันหรือจะเดือดร้อนไปถึงที่ทำการปกครองได้อย่างไร พูดเสร็จเขารีตาดวงเล็กลงพร้อมพูดขึ้นด้วยแววตาไม่ค่อยแน่ใจว่าเรื่องเมื่อก่อนทำไมถึงชอบเอามาพูดคนเราก็เปลี่ยนแปลงกันได้ ตอนนี้ข้าก็ไม่ได้มีความเพียรขนาดนั้นแล้ว ท่านก็อย่าเอาแต่เรื่องที่ผ่านมามาตอกย้ำเรื่อยๆเลย ไว้หน้ากันหน่อยไม่ดีหรือมีคนอยู่เยอะขนาดนี้นะ ฮูหยินใหญ่หัวเราะเยาะไม่พูดตอบหันไปเรียกอาซี่มาด้วยสีหน้าเยือกเย็น มีรอยแดงเล็กน้อยหลายรอยบนใบหน้าสีขาวผ่องเหมือนโดนใครทุบตีกัวกงเหมือนเห็นไม่ชัดตอนนี้อาซี่เดินมาใกล้ ท่านกัวกงวันนี้ที่ข้าทะเลาะกับฮูหยินของแม่ทัพใหญ่ก็เพื่อปกป้องพระชายารัชทายาทแต่ไม่เคยทำร้ายนาง ตอนที่ข้าไปข้าไปพร้อมกับพระชายารัชทายาทผู้เฝ้าก็เห็นใครจะไปรู้ว่าฮูหยินของแม่ทัพใหญ่จะไปฟ้องข้าที่ทำการปกครอง ฟ้องว่าข้าทำร้ายนางได้รับบาดเจ็บคนของที่ทำการปกครองบุกเข้ามาจับข้าที่จวนอ๋องลงโทษทรมานข้าอย่างไร้เหตุผลหากไม่ใช่เพราะท่านย่าไปช่วยข้าไว้ถูกโบยไปห้าสิบทีข้าจะยังมีชีวิตอยู่อีกไหมข้าไม่กล้ามีเรื่องกับฮูหยินของแม่ทัพใหญ่อีกแล้วขอท่านช่วยข้าด้วยช่วยพูดขอความเห็นใจให้ข้าด้วย อาซี่พูดเสร็จก็รู้สึกเสียใจอย่างหนักจึงร้องไห้ขึ้นมาอย่างแรง นิสัยตรงไปตรงมาเป็นที่พอใจของจูกัวกงตอนนี้เห็นนางร้องไห้อย่างน่าสงสารขนาดนี้และเห็นบนใบหน้าของนางทุกตบตียังถูกโบยอีกก็อดไม่ได้ที่จะเห็นใจความโกรธที่มีต่อนางจูใหญ่เพิ่มพูนขึ้นมาอีกครั้งเงยหน้าจ้องมองดูจูโฮเต๋อพร้อมพูดขึ้นว่า จูโฮเต๋อพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าท่านพ่อน้องใหญ่ยังอยู่ในจวน จูกัวกงได้ยินเช่นนี้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีพร้อมพูดขึ้นว่าใช้ให้นางไสหัวไปแล้วไม่ใช่หรือทำไมถึงยังอยู่ในจวนไปพาตัวมา จูโฮเต๋อไม่กล้าชักช้ารีบไปด้วยตนเองทันที จูกัวกงยื่นมือไปประคองอาซี่ลุกขึ้นมาอาซี่ร้องไห้ไม่หยุดน้ำตาจะไหลเหมือนลูกปัดที่แตกสลายแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความคับข้องใจพร้อมพูดขึ้นว่า ข้าก็แค่ทนไม่ได้ที่เห็นนางรังแกพระชายารัชทายาท พระชายารัชทายาทหวังดีมารักษาอาการป่วยให้กับฮูหยินของกัวกงทำไมถึงตำหนิว่าร้ายพระชายารัชทายาทอล่ะท่านก็ไม่รู้เมื่อคืนพระชายารัชทายาทไม่ได้นอนทั้งคืนแต่ก็ยังคิดถึงอาการป่วยของฮูหยินของกัวกง นางเพิ่งลูกได้ไม่นาน ร่างกายยังอ่อนแออย่างมากนางใจดีมีเมตตายังไม่ได้คุณความดีเป็นใครก็ทนไม่ได้หรอก ท่านกัวกงท่านเองก็ไม่ได้ช่วยพระชายารัชทายาทพูดอะไรเลย วันนี้อาศัยว่าองค์ชายรัชทายาทไม่ได้อยู่ที่จวนผู้ช่วยเจ้ากรมพาคนไปที่จวนด้วยตนเองไม่ยอมให้ข้าพูดอธิบายสักคำพระชายารัชทายาทเรียกร้องความเป็นธรรมให้ข้ากลับถูกนางพูดว่าพระชายารัชทายาทให้ท้ายบ่าวใช้ไม่มีความเป็นพระชายารัชทายาทเขาถือว่าเขาเป็นใครไม่ใช่เพราะครอบครัวพระชายารัชทายาทไม่ได้มีอำนาจอะไร นางจึงรังแกพระชายารัชทายาทไม่ใช่หรือคนพวกนี้ทำไมเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้มารุมรังแกคนอย่างผึ้งทั้งรังข้าอดทนรับไม่ได้ นางพูดพร้อมกับนั่งลงบนพื้นร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาราวกับคับข้องใจไม่สามารถพูดออกมาได้เป็นพันหมื่นคำจูกัวกงได้ยินนางพูดเช่นนี้ในใจโคตรทรมานใช่ว่าเขาจะไม่ได้ช่วยพระชายารัชทายาทพูดอะไรเพียงแค่คิดว่าพระชายารัชทายาทมาช่วยรักษาจะต้องมีความหมายแฝงอย่างน้อยก็ทำเพื่อองค์ชายรัชทายาทหากเป็นการแลกเปลี่ยนงั้นคนหนึ่งเต็มใจสู้อีกคนเต็มใจที่จะทนทุกข์จะคับข้องใจยังไงล่ะ